สวัสดีครับผมโปรตุกครับวันนี้เราก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยเป็นที่ทราบกันครับว่าถ้าเกิดใครติดตามช่องผมอยู่ตลอดในเวลานะฮะก็จะเป็นที่รู้กันแล้วว่าถ้าในกรณีที่ แบตเตอรี่กุญแจรีโมทหมดเนี่ยเราจะไม่สามารถปิดรถเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าพอแบตเตอรี่หมดปุ๊บเราก็เปิดรถด้วยรีโมทไม่ได้ละเราจะต้องเอาไส้เขาเรียกว่าไส้กุญแจมันจะอยู่ในนี้ นี่ออกมา เพื่อที่จะไขเข้าไปที่รูกุญแจนะฮะเพราะรถเบนซ์เขาจะมีรูอยู่ที่ประตูคนขับอยู่แล้ว แล้วก็บิดหมุน อ่า แล้วก็เปิดรถเข้าไปแล้วก็กุญแจเข้าไปสตาร์ทรถได้ นะครับแต่ ในรถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีรูกุญแจให้เราเห็นชัดๆอย่างนี้นะ อาจจะพาไปดูดีกว่า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรุ่น ไม่ว่าจะเป็น body สองหนึ่งสามหรือว่าจะเป็น body สองศูนย์ห้านะครับอย่างคันนี้นะฮะก็จะเป็น body สองศูนย์ห้าถ้าเรามาดูที่มือเปิดประตู มันจะไม่มีรูกุญแจ อ่าอ่าคราวนี้งานเข้าพอไม่มีรูกุญแจแล้วจะทำยังไงแล้วเราจะเข้ารถไปได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าแบตเตอรี่ก็หมด กดรีโมทก็ไม่ทำงานแล้วเพราะแบตเตอรี่มันหมดใช่ไหมแต่เราต้องเข้ารถไปให้ได้ วิธีการ เข้าไปในรถก็ใช้วิธีเดียวกันกับรถคันก่อนหน้านี้นั่นแหละ ก็คือโดยวิธีการเอาไส้กุญแจออกมาเหมือนเดิม นะครับแต่คราวนี้เราจะต้องหารูมันให้เจอก่อนมันถึงจะเอาไส้ไปเสียบแหย่เพื่อที่จะหมุนเปิดได้นะครับไอ้รูกุญแจมันก็ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นนะครับมันก็อยู่ในตำแหน่งนี้แหละ ถ้าเกิดเราดูด้านล่างจะมีรูอยู่เห็นไหมฮะ เห็นไหมไอ้รูตัวเนี้ยเขาไว้สำหรับให้เอาไอ้ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวหักนะครับดันเข้าไปปุ๊บแล้วงัดขึ้นมานิดนึง นี่ฮะ เขาก็จะหลุดออกมา นี่ ตัวกุญแจเขาจะซ่อนอยู่ใต้ฝานี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอากุญแจไปบิดหมุน แล้วก็เปิดประตูได้เลย นะครับแล้วเราก็เข้าไปสตาร์ทรถได้ปกติ หลังจากนั้นเราก็เก็บเสียบเข้าไปเหมือนเดิมฮะ ปุ๊บ แค่นี้เอง เรียบร้อยฮะถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆอ่ะมันมีรูให้เสียบกุญแจแน่นอนแต่มันจะซ่อนอยู่ใต้ฝาครอบนี้ยังไงลองไป ทำดูกันนะครับขอบคุณครับ